สวัสดีนะครับพี่น้องสุภูสุคนนะครับผมอีกคลิปหนึ่งเนาะครับพี่น้องนะครับมันนี่ก็มาเป็นทีมงานเนาะครับพี่น้องนะครับผม มากับทีมงานนะครับมากับน้องวุฒินะครับเสือเล่แท็กเตอร์นะครับพี่น้องนะครับพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ หลังเลิกงานนะครับพี่น้องเนาะทีมงานคนรักแมคโครนะครับพี่น้องนะครับ พามาดูงานตีปลานะครับของทีมงานน้องแท็กเตอร์เนาะครับเนาะ กับเจ้าโคเบ SK140 LC Super XM นะครับ ครับอาจารย์เดียวนะครับพี่น้องนะครับเนาะวันนี้ก็ รับหน้าที่ครับงานตีปลาครับพี่น้องนะครับตั้งแต่เช้าเลยเนาะครับพี่น้องเนาะ พามาพอพามาเจอกันเนาะครับเนาะเมื่อกี้ก็ทับแกเขามาดูหน้างานนะครับพี่น้อง ถือน้ำถือหยังไม่สู่กินเดี๋ยวเนาะครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศมุมภาพก็ได้ครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ เสียงกับกล้องแน่ชัดเจนเนาะครับพี่น้องเนาะนะครับ กาพบปะสังสรรค์ได้ตลอดครับเขาฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เนาะครับเนาะ ทีมงานนะครับตามไปโคตรเสมอเนาะครับเนาะกับน้องแท็กเตอร์เล่แท็กเตอร์นะครับ มาด้วยกันบรรยากามาลอง test กล้องนะครับ GoPro นะครับพี่น้องจะตัดคลิปอัดคลิปนะครับต่อไปจะทำเป็นทีมงานนะครับ โดยมีน้องวุฒิเป็นช่างภาพนะครับเล่แท็กเตอร์เป็นผู้สนับสนุนนะครับตาเป็นคนเสมอเป็นคนรีวิวนะครับพี่น้องเนาะ <laughs> อ๋อนี่ครับอยู่กันทำนี่แหละครับพี่น้องมากัน3 คน 4 คนนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องเขาไปเบิ้งใกล้ๆเนาะงานตีปลาเนาะครับ โกเบขั้นเขียวเนาะ งานแบบนี้ก็ถือใจเขาเลยแหละพี่น้องนะครับผมนะ สุดจัดเลยพี่น้องเลยนะครับฟังแนนตีรอบเศร้านะครับพี่น้องตีถือว่าตีเร็วมากนะพี่น้องไกลพอสมควรนะครับตีจากนี่ครับพี่น้องนะครับบรรยากาศก็อยู่บ้านโพนะครับพี่น้องเนาะสุราษฎร์ธานีเนาะน้องเนาะพี่น้องเนาะนะครับกาญจนดิษฐ์เนาะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องอีกมุมหนึ่งที่พาขึ้นไปนั่งอยู่ข้างบูมนะครับพี่น้องเนาะ มุมมันนี่ถือว่าสวยนะครับพี่น้องถือว่าสวยมากเลยนะครับพี่น้องเนาะนะครับผมเอา เบิ่งการตีปลาไปพี่น้องเมื่อกี้ก็ได้สดให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ งัดต่อเมื่อกี้ก็เรียบร้อยแล้ว เป็นภาพที่สวยงามนะครับเอาต่อไปก็พากันเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะนะครับ ตีปลาเร็วไล่จดจาดนะครับสมรถเป็นรถของเขาแหละครับพี่น้องโกเบคันนี้เนาะพี่น้องเนาะ4,300 ชั่วโมง2 ปีกว่านะครับพี่น้องเนาะ นะครับต่อปี3รถน้ำเข้มถือว่าการบำรุงรักษาของน้องก็ถือว่าดีนะครับพี่น้องนะครับ รถน้ำเข้มของแท้เลยนะครับพี่น้องคันนี้นะครับแต่ว่ารถถ้าเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นคันอื่นนะครับถือว่าน้ำเข้มกันนะครับ ปลานี่สนิมกินไปหลายเติบเลยนะครับพี่น้องนะครับแต่ว่าด้วยการบำรุงของนาอ่องนะครับมันมีอ่างแซน้ำมันเครื่องนะครับพี่น้อง เสร็จภารกิจเสร็จงานมันก็ฉีดล่างเอาไปแซไว้น้ำมันเครื่องเนาะนะครับ เอาก็ฝากเบิ้งฝากดูครับพี่น้องนะครับบัดเนี่ยนะครับดูกันเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับทุกบริทุกมุมนะครับของการตีปลาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดชื่นชอบทีมงานนี้นะครับทีมงานน้องแท็กเตอร์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเนาะช่างท่องตามไปโคตรเมืองเนาะครับพี่น้อง นะครับหวังว่าสี รับชมนะครับได้ความเพลิดเพลินความบันเทิงนะครับพี่น้องนะครับผมไปเบิ่งกันใกล้ๆพี่น้อง นี่คืออาจารย์เล่นะครับ
สวัสดีครับผมเลเทคเตอร์
นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับพี่น้องเนาะหายากนะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับพี่น้อง นะครับ ก็มิตรภูมิใจรักนะครับเนาะอันนี้ก็คนผู้เล่
เดียว
เล่แท็กเตอร์
ได้วิ่งดิ
นะครับนี่อันนี้ก็น้องวุฒิเนาะ อาจารย์เดียวก็ตีปลาไปถือว่าวิวมานี่ถือว่าสวยนะครับพี่น้องนะครับได้วิวหมดเลยครับพี่น้องนะครับเนาะ
เรามันก็มีได้เลย
ถือได้วิวนะครับเนาะ
นี่มันได้คนเดียวเลย
วิวมากเลยครับพี่น้อง
ได้มาเลย
ขึ้นมังบนนี่ ไม่ขึ้นมังบนนี่มดไม่มีขึ้นมังบนนี่
ขึ้นได้
ไม่แตกมันจะแตกได้ไง
เบื้องหลัง
นะครับ กาที่ปลากางานชั่วโมงนะครับพี่น้องเนาะ วันนี้น่าจะบเซ็ตนะครับเหลืออีกวันหนึ่งเลยเนาะพี่น้อง
ที่หน้าห้องหมดนี่
ฮะ ไม่ที่เขาจ้างมา
โอ้พึ่ง
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ ไปเบิ่งไปสัมผัสเลยนะครับพี่น้องเนาะ โกเบ้นะครับขั้นนี้ก็ จำได้ซื้อมานะครับก็3.3 ล้านนะครับพี่น้องขั้นนี้ซื้อสดเนาะครับพี่น้องเนาะ
พี่ไอ้เพื่อนที่
ไก่เถื่อน อ๋อ ถ้าว่าเรื่องการเคลิงงานตีปลางานขุดดินแบบนี้ก็ถือว่าของเขาเลยนะครับพี่น้องเนาะ มาพาพี่น้องมาเบิ่งก็จะได้ความรู้อย่างหนึ่งคือการตีปลานะครับเทคนิคการตีปลานะครับไม่แต่ละชนิดไม่ใหญ่ไม่น้อยนะครับน้องเนาะ แต่เห็นวิธีการตีปลาของกระเจ้าเนาะนะครับคือพี่เดียวเนาะเขาตีปลาอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะพี่น้องนะครับผมไปเลย เดี๋ยวเขามาใกล้พี่น้องมาเนี่ยนะครับ เขามาใกล้ทีมเขามาใกล้เลยพี่น้องมาเบิ่งงัดตองัดพุ่งเลยพี่น้องนะครับ มาเบิ่งดูมาเบิ่งดูนะครับ สมซื่อบ่มาเบิ่งมาเบิ่ง นะครับเบิ่งใกล้ๆนะครับ ฝีมือพี่เดียวมวยธรรมดาครับส่วนพี่คิด บูมยาวยังฝนตกนะครับลงเหตุการณ์ในงานบ่ได้ครับพี่น้องต้องรอก่อนนะครับพี่น้องเนาะรอดินแห้งก่อนหน้ากุ้งนะครับพี่น้องนะครับ ไปทักทายกันมาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับเลี้ยงปูนะครับ ทายน้ำปูอยู่นะครับพี่น้อง แต่ว่าก็มาเบิ่งกันพี่เดียวรอก่อนพี่น้องเอ้า โอ้ย ทีมงานนี่ผมบอกเลยครับคนมาไทยลง YouTube เยอะครับพี่น้องนะครับ ทีมงานคุณภาพพี่น้องนะครับโอ้โห ผม
นี่ถ่ายนี่
โอ้โหแมคโครเหตุงานยากครับพี่น้องนะครับ
นั่น
แกงคนอัวครับ
อิงหอย อ่ะอิงหอย
ฮะ ว่า
ไม่ใช่ มัน
งัดต่อแล้วงัดต่อแล้วงัดต่อแล้วโอ้ยงัดแล้วงัดแล้วโอ้ยเข้าไปใกล้น้องเข้าไปใกล้
แล่ดีๆกันนะ
เข้าไปใกล้ ยอดสุดยอด
ง่อยอยู่นี่
สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย โอ้ยถ่ายสวยๆพี่น้องเนี่ย นะครับทีมงานเนี่ยโบเฮ็ดให้ผมผิดหวังครับพี่น้องมายังไง โอ้104นะครับรถยอดนิยมนะครับของโกเบเลยแหละพี่น้อง ต้องย่อมเขาเลยเนี่ยนะครับ โอ้ยแค่ดาก็สวยแล้วพี่น้อง ตีปลาไว้จวดจ้านโอ้ย เร็วครับเร็วเนี่ย นะครับ เดี๋ยวให้ผ้าเขาขึ้นไปเบิ้งมุมข้างบนนะครับพี่น้อง มุมข้างบนเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปเบิ้งบาทเนี่ยนะครับอีกมุมหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ตีปลาไปครับต้นไม้ใหญ่กับเล็กใหญ่นะครับตั้งแต่ทินตั้งต้นไอ้ยังโมลูเนี่ยต้นยังเนี่ยนะครับ เอา โอเคนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ้งบนเนาะครับ เอา มาพี่น้องขึ้นมาข้างเทิงเลยครับบาทเนี่ยโอ้ มาขึ้นมาแล้วมาขึ้นมาแล้ว โอ้ ตีปลาฟัดกระจายฟัดกระจายฟัดกระจาย เหลือต้นไม้ใหญ่ให้พี่น้องได้ดูกันนะครับเนี่ย ทำไมขึ้นเวลาขึ้นมานั่งบนมันก็เร็วเลยพี่น้องนะครับ โอ้ ตัวเร็วมากพี่น้องเอาถอยแล้วถอยแล้ว ถอยตั้งหลัก ถอยตั้งหลักโอ้ย ดูนะครับเทคนิคนะครับเวลาลมไม่ครับไม่ใหญ่นะครับ ดูนะครับเพิ่ม หักกลับมาโอ้ โอ้นี่คือเทคนิคนะพี่น้อง โอ้ โอ้ จัดจัดบรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง บรรยากาศรอบๆครับบรรยากาศรอบๆ โอ้ สวยหรูครับสวยหรูพี่น้อง โอ้ มวนกุบมวนกุบ โอ้ โห นะครับผู้ใดมากดไลค์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยสวยหรูสวยหรู เอาพี่น้องเอ้ย ถือว่าในม้วนในห้ากันเลยพี่น้องนะครับ โอ้ มวนกรุ๊ปมวนกรุ๊ป ก็ผู้ใดมักนะครับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะครับเนาะตาเมโคสเมืองเนาะครับ EXCAVATOR เนาะพี่น้องเนาะนะครับ วันนี้ก็พามาเบิ่งงานตีปลานะครับของพี่เดียวเนาะครับเนาะ ของทีมงานน้องเทคเตอร์นะครับ หวังว่านะครับพี่น้องสิชื่นชอบนะครับในทีมงานนะครับพี่น้องเนาะ ฝากกด Subscribe นะครับตั้งเพจต้านะครับต้าเมโคสเมืองนะครับ ต้า แล้วก็ เล่แท็กเตอร์นะครับพี่น้องเนาะหวังว่านะครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงสำนีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับลาไปด้วยบรรยากาศนะครับการตีปลาของพี่เดียวนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับงานใหม่หนาใหม่ครับผมนะครับ สวัสดีครับพี่ๆพ่อได้มวลพ่อได้ห้ากันครับผมสวัสดีครับ